เน่หันคำมาแลมนั่นนู กินต่ออ่ะฟ้าฟ้า
Perfect.
อ่ะ เปิดประตูให้ผัวกินต่อ
Perfektos! Perfekt!
พ่อปูเอาโทรศัพท์ไปส่งให้นางนางว่ามีโทรศัพท์แค่โทรศัพท์แตกสี่หาเครื่องเอ็นเดียดโอ้ยหน่าเบื่อหน่าย
Vad sa farfar då? Sa han att du var en skitunge?
ปูไปซ่อมให้ โทรศัพท์ส่งอยู่นี่
Woho! Yay, yay!
ถ้าไอโฟน7ผัวข่อยเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง
Jag ska ha en
มักโทรศัพท์ไอโฟน ออกมาใหม่ๆเอาก่อน
sån här prick
จองตะคุบเลย
som man kan få upp i locket.
โอ้ย
Ursäkta jag.
ข่อยก็กินจังซี่แหละค่ะพี่น้องเพียงแต่ว่ามันบ่มีกล้อง ข่อยอยู่บ้านข่อยก็กินจังซี่แหละอันนี้มันเป็นกล้องเฮ็ดให้พวกเจ้าเห็น
Annars kan inte pappa ringa om jag inte har den.
เด้อจ้ะ ใส่เห็ดหูหนูเห็ดหูหนูดำๆบ้านเฮาน่ะแซ่บเห็ดหูหนูใส่ก็บ่แซ่บส่ำเห็ดหูหนูบ้านเฮาเห็ดหูหนูประเทศจีนนี่เอ้ยยังหยาบ บ่ได้ว่าสิแซ่บ ข่อยเฮ็ดปลาแดกขายเห็ดหูหนู ขนมเส้นพวกเจ้าซื้ออุดหนุนข่อยบ่ ตาหนูนะ เอาบ่ ซื้อโพดพวกเจ้าต้องอุดหนุนข่อย เฮ็ดปลาแดกขาย ปรุงเอง ปรุงเองเอาแบบปลาแดกบ้านเฮาเลย กินแล้วปลอดภัย
Lilla, lilla Bella.
พี่น้องเขาจะกินหมดเลย สเต็กอีหลีอีห่า คนกินมีความสุขเขาอยู่กับผัวเขาสองคน <laughs> ตั้งแต่จีบกันใหม่ๆกิน ผัวกับเมียจะไม่กินอย่างหาแต่แนวกิน ปากคนก็คือหูกีกไว้ปากอีนี้ หยุ่มยัก ยืนยัน น้องนาย มันสั่นลูกจ๋า มันสั่น กินใส่มึงแซ่บพี่น้อง น้ำมันสั่นจ้ะ มึงกัน น้องนายจะกวนหมามาได้ไหมคะไปเล่นตรงนั้นได้ไหม ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊าซื้อขนมมาให้แล้วน่ะ
Nej.
เร็วอยากกวนอยาก กวนแม่ โอ๊ย การสิสอนเขาพี่น้อง จะว่าตามใจต้องอะไรหรอกเดี๋ยวไปบ้านเมืองไทยเขา เพชรนิสัย
Ja.
แม่กินพ่อกินก็จะมากวนกว่าไม่เอา ต้องอันนี้เขาต้องจัดการไม่ได้ ย่าคนนี้นั่งห่ามเลยฮะ
Pappa till min ägglim.
โอเค
Du är gånger mig.
เอาป๊าป๊า แม่ย่าคอยบอก เธอต้องแบบนี้แบบนี้ เวลากินข้าวกินยังจะเขาโตแล้ว ไม่ต้องให้เขามากวนเขาเด็กน้อยฝรั่งมันบ่กวนพ่อกวนแม่ดิพี่น้องถ้า 3-4 ปีเขาจะรู้จัก โอ๊ย ข่อยสดนี่
Jag fick glass.
ข่อยสั่งหานโหดอีกแล้ว เขาคอ
Ja.
พักยกกรอบกินเขา
Pappa, glass. Ska jag ha? Jag tycker om glass.
กระดูกอ่อนไหมจ๊ะ
Jag tycker om glass. Glass, glass, glass. Jag vill ha glass. Jag vill ha glass.
เห็นบ่เห็นบ่
Jag vill ha glass.
เปียดีดี เห็นบ่ค่ะคนอีสานบ้านเฮาเนาะหากินหม่องเป็นกระดูกข่อยละงึด
Hela. Nej! Nej! Pappa!
Mm.
Nej! Sluta inte på mitt ansikte! På dig! Pappa! Ingen på mitt ansikte! Ingen på ansiktet! Ingen på ansiktet!
บ่กินเนื้อได้ข่อย เป็นตาไงข่อยสิบ่กินเนื้อมันคักพี่น้องข่อยสิกินหม่องที่เป็นกระดูกนะจ๊ะเนี่ย
Vad gör du?
Ska jag äta glass?
แต่ว่าให้กินอะไรก็บ่มักอีกเนี่ย
Är din? Det är jättegod glass.
Jag vill ha prickar.
คาแรคเตอร์นางงาม
Nej, det är bara kolaglass.
หมวก
Nej, jag vill inte ha.
Det är kolaglass, de är jättegoda. Smaka får du se.
De är goda.
Mm.
Jag kan inte till med cola. Mamma, cola.
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
Cola.
อิ่มแล้วผู้ใด อิ่มแล้วได้อจ้ะจังน้อยนางเอกอะ
Glass. Som jag tycker.
มานี่อะไรอะ
Nej, inte nu. Jag håller på att packa maten.
อ๋อโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะจุบจับจับจุบจบบ้านๆ